ครับสวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับช่วงสี่โมงแลง ตอนนี้ก็มาต่อนกอยู่ข้างคำชะโนดครับนี่คำชะโนดอยู่ทางนี้ครับ มาเลาะถ้ำครับ มานำกันสามคนพี่น้อง ท่านร่องกับ เซียนร่อง เพิ่นกำลังสิไปเบิ้งนกครับ เซียนล่องกับท่านร่องกำลังสิไปเบิ้งนก ส่องกล้องเบิ้งว่านกเขาร่วมแล้วว่ามันเหยียบแล้วครับ เซียนล่องใส่ไปทางพุ่น ท่านร่องใส่อยู่ฟังพุ่นครับพุ่น ตีนถ้ำ ส่วนผมใส่ไปทางนี้ ของผมบ่มีนกมาจักโตครับ เบิ้งท่านร่องออกมาสามตอครับเซียนล่องออกมาสองมือนี่ ก็จะตัด ภาพตัดช็อตตอนได้พุ่นละเนาะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เพิ่นกำลังลงไปเอานกอยู่ ไปเบิ้ง เอ่อเบิ้งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงหน้ายามแลงซะก่อนครับดนตรีม่วนๆซะก่อนพี่น้อง อ้าว ครับอาจารย์ ท่านร่องกับเซียนร่องกำลังไป เอานกกำลังมาหอดครับว่าที่หมานบ่หมานครับสองคนเอากล้องก็ได้เนาะ อยู่เลาะคำชะโนดนี่แหละครับลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิหมานบ่หมานมื้อนี้ เอาครับอาจารย์สิบ่คืออยู่บ่ถือถุงผู้ละถุงแม่ครับ แบบนี้ สรุปว่าผู้ใดสิได้ยักแต้มเท่านั้นล่ะครับ เอาครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
เอ่อท่านรองนายกนกหมานไม่หนังใดนี่เบิ่ง
สองแต้ม
โอ้ทั่ว อยู่คนละมุมครับสองแต้ม
ครับผม
เฉลยของเจ้า
เพชรใหม่ครับ
เพชรไหมจัดถึงสองแต้มได้บ่
ครับ
โอ้เจ้าเพชรไหมนี่แล้วก็เจ็บมาแล้วครับนกกดก็เจ็บมาแล้ว
ครับ
บานนี้ออกมาใหม่อีกมือนี้เพิ่นจัดสองแต้มเลยครับเจ้าเพชรใหม่ท่านรองนายกนกหมาน
ครับผม
เออหาอยู่หากินรอท่ามคำชะโนดนี่ละ อันเสี้ยนร่องนี่เป็นไดบ้านี่
หี
หวัดดีครับก่อนได้ไหม
สวัสดีครับ
<laughs> ได้บอกประจำ
โอ้
อ้าวหนึ่งแต้มเว้ยเสี้ยนร่องครับผม อ๋อเฉลยของเจ้า
เสือผาครับ
เสือผาจัดแต้มอีกแล้วมือนี่
แมน
ปาดโธ สามแต้มแล้วครับมือนี่ครับสามแต้มสามแต้มแล้ว เอา รอสรุปคลิปอีกเทีนึงครับ เอาครับพี่น้องสิพากันรวยเมื่อครับเดี๋ยวนี้เวลาเวลากะ หกโมงห้านาทีครับสิบแปดนาฬิกาห้านาทีครับ สรุปแต้มมื้อนี้สามแต้มครับผม ต่อนกย่ามแรงครับกับหมานคือเก่า อันนี้ของท่านรองครับสองแต้ม ของเซียนล่องหนึ่งแต้ม รวมแล้วสามแต้มครับผมคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีครับท่านรองครับ เซียนรองครับ ไปละครับพี่น้องบายบายสู่ขู่สู่คนครับผมลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ